Growth Mindset by GM Kids จะมาแนะนำความแตกต่างระหว่าง Kanoodle ธรรมดาและ Kanoodle Extreme นะคะสำหรับ Kanoodle ธรรมดาเนี่ยจะมีโจทย์อยู่ที่ทั้งหมด 200 โจทย์ และตัว Kanoodle Extreme เนี่ยจะมีอยู่ที่ 303 โจทย์ เพราะฉะนั้นถ้าแบบบางคนคิดว่าถ้าซื้อตัว Kanoodle ธรรมดาแล้วไม่ต้องซื้อ Extreme ก็ได้อย่างนี้นะคะ แต่โจทย์เนี่ยก็คือจะแตกต่างกันเลยดูอย่างเช่นตัวนี้ เขาจะไม่เป็นแบบคนละรูปทรงกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยก็จะแตกต่างกันสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยก็จะเป็นได้ทั้ง 2 มิติเช่นกัน ก็คือเป้าหมายของการเล่นก็คือเริ่มต้นด้วยการวางชิ้นที่มีก่อนนะคะ ให้ลงไปก่อนแล้วก็ เป้าหมายก็คือการลงชิ้นที่เหลือลงไป ให้หมด พอเริ่มเก่งขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเล่นเป็นแบบ3มิติ เริ่มต้นเขาก็จะ บอกก่อนนะคะว่าใส่ วางตัวไหนก่อนนะคะ แล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับให้เราอะวางชิ้นส่วนที่เหลือด้วยตัวเองสำหรับชุด Kanoodle ธรรมดาเนี่ยถ้าเราจะวางด่านที่เป็น3มิตินะคะ เราก็จะวางที่ด้านหลังของกล่องแบบนี้ ส่วนสำหรับของ Extreme เนี่ยก็จะให้วางที่บนฝาแบบนี้ได้เลย2มิติเนี่ยอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วว่าเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดู ว่า3มิติเนี่ยวางยังไงกัน